3 2 1คือคลิปเนี้ยเราอยากให้คนได้รู้จักรุ้งเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยเลยอยากให้รุ้งค่อยๆตอบคำถามใน
อืม โพยที่มี
ที่เราโน้ตไว้ <laughs> โอเคเริ่มได้เลย
โอเคคำถามข้อแรกทำไมถึงมาทำประกัน คือ รุ้งเนี่ยหรือแทนตัวเองว่าเราได้
ได้หมดเลย
เรา
เออ
<laughs> ก็คือรุ้งอ่ะ
เราก็ได้ <laughs> อ่ะ
คือที่บ้านรุ้งอ่ะทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เราเกิดคือเราเกิดขึ้นมาแม่ก็คือทำอาชีพนี้อยู่แล้วแล้วพ่อก็ช่วยแม่ตรงนี้แล้ว มันก็เหมือนค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นอาชีพใกล้ตัวแล้วพอเราเรียนจบเนี่ยจริงๆตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าแบบยังไม่มี direction ชัดเจนว่าเราจะไปทำอาชีพอะไรก็เลยลองมาเรียนรู้ในอาชีพตัวแทนแม่ก็บอกลองมาเรียนรู้อย่างน้อยก็เป็นความรู้ติดตัวก็ดีอะไรแบบเนี้ยพอเรียนรู้ปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราเข้าใจ สินค้ามากขึ้นเราเข้าใจกลไกของการทำงานประกันมากขึ้น จนเราก็ได้มาทำอาชีพนี้เต็มตัวแล้วก็ได้มีลูกค้าคนแรกแล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
กี่ปีแล้ว
มันอยู่ในนี้ด้วยนะ
เออตอบเลยก็ได้
ทำมา5 ปีแล้ว5 ปีแล้วเพราะว่าจบมาตอนอายุ21
อืม
ตอนนี้ก็27
อืม หก
ประมาณนั้น6 ปี <laughs> แล้วก็ทำต่ออีกนานแค่ไหน ก็ทำไปเรื่อยๆเลยคือไม่หมายถึงว่าแบบไม่ได้มี deadline ชัดเจนว่าฉันจะเกษียณ คือด้วยอาชีพอะมันไม่ใช่อาชีพที่ มีเกษียณอะเพราะว่าสมมติถ้าบางคนทำงานประจำอาจจะมีแบบว่าอ่ะ60เขาจะตัดเกษียณนะจะต้อง retire นะอะไรแบบเนี้ยแต่อาชีพเนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือคุณสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆตราบใดที่เรายังมีลมหายใจยังมีแรงอยู่อะไรเงี้ยลุงก็ ยังไม่มีแผนจะออกจากอาชีพนะ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าก็คงทำอาชีพนี้แหละไปทั้งชีวิตแหละ แล้วก็ทัศนคติลุงกับสินค้าประกัน ดีเป็นทัศนคติที่ดีแต่อธิบายเพิ่มเติมสำหรับ ทัศนคตินี้ก็คือ โดยเบื้องต้นอะลุงมาจากครอบครัวที่ทำอาชีพนี้มาก่อนก็เลยจะเห็นว่าแม่จะมีแบบไปเยี่ยมลูกค้ามีพาเอาเดทเคมไป มอบให้กับผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกว่ามอบเงินบางทีลูกค้าทำประกันสะสมทรัพย์แล้วก็ครบดีลได้เงินก้อนอะไรแบบนี้แม่ก็มีแบบไปมอบเงินไปมอบเช็คให้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็บางทีเขาก็จะหิ้วเราไปด้วยเหมือนแบบตอนนั้นเราก็ยังเด็กเขาก็เลยแบบพาเราไปเจอลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้จริงมันใช้ได้จริงมันเป็นสินค้าจริงๆที่จับต้องได้ในเวลาที่มันเป็นเหตุฉุกเฉินแบบเนี้ยหรือเป็นแบบเหตุครบกำหนดสัญญาอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็น product หนึ่งที่ดีอะไรเงี้ยทีนี้พอมาทำ ที่แบบมาเรียนรู้ทำเอง แล้วอ่ะก็รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราเข้าใจ การทำงานของมันมากขึ้นโดยเฉพาะประกันสุขภาพเนี่ยเราเหมือนจะเห็นความ sensitive ของมันว่ามันจะมีเงื่อนไขมันจะมี detail ที่แบบค่าห้องค่ารักษาวงเงินต่างๆอะไรยังไงอ่ะซึ่งมันมีผลกับการใช้งานจริงด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ เหมือน dig deep กับตัว product มากขึ้น in detail กับมันมากขึ้นแต่ว่าภาพรวมก็คือเป็นทัศนคติที่ดีกับมันแต่ประกันคือหมายถึงว่า product มันจะดีไม่ดีแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับโจทย์ด้วยว่าเรา อยากมีความต้องการยังไงและสินค้าที่เราซื้อเนี่ยมัน matching กันไหมถ้ามัน matching เนี่ยเราว่ามันไปในทางที่ดีแต่ว่าบางคนอาจจะซื้อแล้วเฮ้ยความต้องการมันไม่ได้ตอบรับกันเหมือนแบบต้องการอันนี้แต่ไปซื้ออีกอันนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีการแบบอัปเดตกรมธรรม์แก้ไขกรมธรรม์เพื่อจะได้แบบ ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆมากกว่า แบบนี้ถ้าเพิ่มเติมอยู่กับทัศนคตินิดนึงก็คือบางทีแบบประกันเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆซึ่งบางคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีมาแล้วทำให้รู้สึกไม่ดีกับสินค้าอะไรเงี้ยซึ่ง อันเนี้ยเราก็เข้าใจได้เพราะว่า คือพอประกันอ่ะมันเป็นเหมือนเงื่อนไขสัญญาเนาะมันก็จะมี detail ทางนี้ทางนั้นเนี่ยอาจจะ มันเหมือนอาจจะเป็นการแบบหนึ่งคือ ในตัวลูกค้าเองหรือผู้ซื้ออะเราก็อาจจะต้อง recheck กับตัวแบบให้มัน clearly ว่าเฮ้ยเราเข้าใจถูกต้องไหม เป็นแบบนี้แบบนี้ double check กับตัวแทนแล้วก็อาจจะ double check กับตัว paper อีกทีหนึ่งว่าตรงไหนที่มันเป็นการเขียนยืนยันว่า จะเป็นไปตามนั้นอะไรแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายทางนี้ทางนั้นถ้าแบบลูกค้าที่ทำแล้วไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่คุยกันกับบริษัทเงี้ยมันก็ยังมีอีก step หนึ่งคือไปฟ้องกับคปภ.เพื่อให้คปภ.บี้กับทางบริษัทเพื่อให้ทำตามสัญญาอีกทีหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็ เคยได้ยินจากเคสที่แม่เคยช่วยลูกค้าซึ่งมันสามารถทำได้ เราก็เลยค่อนข้างแบบมีทัศนคติที่ดีกับตัวสินค้าประกัน
แล้วทัศนคติกับบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตอะ
ทัศนคติที่มีต่อบริษัทกรุงเทพเนี่ย ก็โยงกลับไปที่ว่าเราโตมากับแม่ที่ทำอาชีพตัวแทนและตอนที่เราโตมาแล้วเนี่ยแม่ก็อยู่ในบริษัทนี้ตั้งแต่เราเกิด
อืม
เราก็ไปสัมมนาเราก็ไปฟังวิชาการเราก็ไปนั่งเรียนในคลาสกับแม่ ที่บริษัทนี้ ตั้งแต่เขาอยู่ RCA จนตอนนี้มาอยู่สว่างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย มันเหมือนเป็นความแบบ เหมือนอยู่บ้านอะหมายถึงว่าที่นี่เป็นบริษัทที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบ
อืม
คนในบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเรามาตั้งแต่เด็กหมายถึงว่า มันเลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนค่อนข้างผูกพันกับบริษัท
อืม อืม
ประมาณนี้ ต่อมาชอบอะไรในงานตัวแทนประกัน มันก็พูดได้หลายมุม ถ้าในมุมการทำงานเนี่ย เราชอบตรงที่ เหมือนเรามีความ อิสระสูงในการที่จะคิดในการที่จะ สื่อสารว่าเราแบบ อย่างการมาทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวพูดอีกประเด็นหนึ่งด้วย แต่ว่ามันคือเป็นการเปิดกว้างในการทำงานว่าเราจะ หาลูกค้ายังไงก็ได้ เราจะ ดีไซน์การทำงานของเรายังไงก็ได้ให้อย่างน้อยก็คือสุดท้ายมันอยู่ในขอบเขตของความรับผิดชอบตัวแทน แต่ว่าในเวของการทำงานเวลาการทำงานอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบเปิดกว้าง เราก็ ชอบ ชอบอะไรในงาน อันนี้ก็คือ1แล้วก็2คือในมุม ของลูกค้าเนี่ย คือเรา มันจะมีหลายๆเคสที่ลูกค้า admit แล้วก็เคลมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอเขาเคลมได้ พอเขาได้รับเงินอะไรเงี้ย มันเป็นอีกมุมที่เรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันมีคุณค่าทั้งต่อตัวเองและต่อสังคม อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ชอบในงานตัวแทน แล้วก็ไม่ชอบอะไรในงานตัวแทนประกัน ก็มันก็มี ก็ถ้าแบบ pain point หลักๆของเราคือ การ approach คนแบบการเข้าหาคนอะไรเงี้ย เราเป็นคนที่ อาจจะแบบมีความกลัวการคุยกับคนแปลกหน้า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะอยากคุยกับเราหรือเปล่า <laughs> เขาอาจจะกลัวเราหรือเปล่า หรือ การที่เราเดินเข้าไปคุยกับเขา เขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ย คือเราค่อนข้าง กลัวตรงนี้ แล้วเราก็เลย คือเราไม่ได้อยากไปทำให้ใครกลัว แล้วเราเองก็อยากเซฟใจตัวเองด้วย มันก็เลยแบบเป็นตรงนี้นิดนึงที่เรารู้สึกว่า บางทีมันก็ทำให้แบบ เราก็จะมีบางโมเมนต์ที่เราอาจจะแบบไม่ชอบ ประมาณนี้ <laughs> ไม่ชอบอะไร แนวทางการขาย คือแนวทางการขายเราเนี่ย เราก็จะเบสจากการ ทำออนไลน์เป็นหลัก ก็คือ ลูกค้าที่เข้ามาคุยเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะก็จะแบ่งก่อนว่าเป็นคนรู้จักคนรอบตัว แล้วก็ถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็จะมาจากออนไลน์เลย ซึ่งมาจากออนไลน์ก็อาจจะเป็นYouTube IG เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบลูกค้าหรือเพื่อนแนะนำแล้วก็ทักมาคุยกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่เป็นออนไลน์เป็นหลักเนี่ย เพราะว่าอย่างที่เล่าไปว่าสิ่งที่เราไม่ชอบคือการแบบ approach เข้าหาคนอะไรเงี้ย เราก็เลยมาทำเป็นออนไลน์ เพื่อจะได้เหมือนกับว่าเราอะ ชูป้ายสูงๆ แล้วก็ <laughs> ใส่ลำโพงว่า เนี่ยเราเป็นตัวแทนนะ เรามีมุมมองแบบนี้ เรามีความเชื่อแบบนี้สินค้าเราเป็นแบบนี้ บริษัทนี้ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกับเราได้ ก็คือเรารู้สึกว่าการทำออนไลน์มันเหมือนเป็นการลดกำแพงหนึ่งลงที่เราไม่ต้องเข้าไปหาคน แล้วคนก็ รู้จักเราก่อนที่เขาจะเข้ามาหาเรา ซึ่งมันก็จะทำให้เขาไม่ต้องกลัวเรา แล้วอย่างน้อยเขาก็อาจจะพอรู้จักเรามาในระดับหนึ่ง การเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่า แล้วก็แบบ ทำให้คนที่เราไม่รู้จัก ได้รู้จักเราในวงกว้าง โดยที่แบบเราไม่ต้องเข้าไปน็อกดอแบบออฟไลน์ แล้วก็แนวทางการบริการของเรา สำหรับลูกค้าคือ base เนี่ยเราก็จะ ดูความรับผิดชอบที่ตัวแทนต้องทำก็คือการตามการจ่ายเบี้ย ลูกค้าถึง due แล้วนะ ผ่อนผันได้ถึงวันไหน อะไรแบบนี้แล้วก็การแก้ไขเอกสารต่างๆ บางทีลูกค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือต้องการเปลี่ยนจากรายปีเป็นรายเดือน เปลี่ยนจากรายเดือนเป็นรายปีอะไรแบบนี้ก็ช่วย support ในเรื่องของการดูแลด้านเอกสาร แล้วก็ การประสานงาน ระหว่างเวลาที่ลูกค้า admit ก็คือเราจะช่วยเป็นการประสานงานระหว่างบริษัทกับโรงพยาบาล เพื่อให้การเคลมของลูกค้าในการ admit ครั้งนั้นมันราบรื่น ก็ประมาณนี้นะ การบริการ มีอะไรอีกไหม แล้วก็สุดท้ายแหละว่าซื้อกับรุ้งดียังไง ซื้อกับรุ้งดียังไง <laughs> คือถ้าเราตอบอะมันเหมือนอีกมุมนึงเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบ ชมตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือคำถามเนี้ยจริงๆตอบยากมาก เพราะว่าในหัวจริงๆอ่ะก็นึกไม่ออก แต่ถ้าที่นึกออกก็คือ เราว่าเราก็เป็นคนจริงใจคนหนึ่ง เป็นคนดีคนหนึ่ง ถ้าซื้อกับเราก็หนึ่งเราว่าไม่ต้องกังวลว่าจะโดนโกง เพราะว่าเราไม่โกง แล้วก็ คือเราก็ ตอบคือถ้าสมมติลูกค้าถามคำถามมา เราจะพยายามตอบให้ลูกค้าเข้าใจเคลียร์ได้มากที่สุด แล้วก็บางคำถามที่เราอาจจะไม่มั่นใจหรือเราไม่ได้มี ไม่ เขาเรียกว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจแทนเราก็จะไปถามมาให้ไปหาข้อมูลมาให้ลูกค้าก็คือ ก็เหมือนประมาณนี้ก็คือจะแบบพยายามให้ข้อมูลลูกค้าให้ได้เคลียร์ที่สุดในการก่อนทำประกันจะได้แบบทำแล้วสบายใจไม่รู้สึกแบบ ไม่โอเคทีหลังอะไรแบบนี้ แล้วก็ เราไม่โกงเงินลูกค้า แน่ <laughs> นอน ก็ประมาณนี้
โอเค